นะคะเรื่องการอะไรนะการลงนามในสัญญาสัญญาต้องสมบูรณ์แบบนะคะ ถึงจะสามารถอะไรคะ ถึงจะสามารถบังคับกับผู้รับจ้างได้ ไม่ใช่แบบนายกลงนาม แต่ผู้รับจ้างลงนามหรือยังคะยังไม่ลงแต่อีพยาธิสองตัวนี้เสนอหน้าไปก่อนนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัญญาไม่สมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยสามารถ อะไรคะสามารถบังคับกับผู้รับจ้างได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะสัญญาเขาก็กำหนดไว้เลยว่าสัญญาต้องทำเป็นกี่ฉบับ สองฉบับฉบับหนึ่งให้ใคร ฉบับหนึ่งให้ผู้รับจ้างคืนไปเลย ฉบับหนึ่งเอาไว้ที่ไหน เอาไว้ที่เราเพื่ออะไรที่จะบังคับใช้สัญญากับผู้รับจ้าง สัญญาตัวนี้ต้องให้ใครบ้าง ให้หนึ่งผู้ควบคุมงานไปเลย อันที่สองก็คือให้ใคร ให้คณะกรรมการตรวจรับเพื่ออะไร เพื่อที่เขาจะได้ทำหน้าที่ในการบริหารสัญญาถามว่าถ้าสัญญาลงนามไม่สมบูรณ์ มันจะบริหารสัญญาได้ไหมคะ ได้ไหมคะ บังคับกับผู้รับจ้างได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สัญญาสมบูรณ์ที่สุดก็ต้องลงนามในทุกทุกฝ่าย ทั้งผู้รับจ้างและผู้ว่าจ้างมันมีเคสกรณีที่ผู้รับจ้างไม่ลงนามในสัญญา เมื่อจะคิดค่าปรับงดลดค่าปรับแจ้งดำเนินคดีแจ้งเวรที่งานกับเขาทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะเขายังไม่ลงนามในสัญญา และสัญญาเขาเคยไม่รู้เลย ไม่เคยรู้เลย แต่ที่ท้องถิ่นเราทำเป็นประจำเพราะอะไรทำเป็นสันดานเพราะอะไรคะ เคยทำต่อต่อกันมา
ใช่
สัญญาจะครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อวันที่ผู้รับจ้างมารับเช็ค ถ้าเกิดข้อกรณีร้องเรียนปปชสตงหรือหน่วยตรวจสอบอื่นลงนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้รับจ้างก็ไปดำเนินการอย่างอื่นไม่รู้แหละในอนาคตตัวนั้นพวกเราก็ต้องพึงระมัดระวังด้วยมันจะเกิดละเมิดด้วย เกิดอาญาด้วย เกิดวินัยด้วยเพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าพวกเราจะเอาละเมิดวินัยอาญาหรือเลือกเอาทั้งสามอย่างพร้อมๆกันโอเค เลือกเอาได้ค่ะลูกตามนั้นนะคะ การลงนามในสัญญาจะต้องสมบูรณ์เมื่อผู้รับจ้างลงนามผู้ ว่าจ้างลงนามและอีพยาธิสองตัวเสนอหน้าลงนามในสัญญาพร้อมเพรียงกันโอเคไหมคะลูกตามนั้นนะคะ